สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิป พระปิดตาคุกลักหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ชมและฟังด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ปิดตาพิมพ์ใหญ่ครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ครับ ปิดตาคุกลักจุ่มรักนะครับ องค์นี้เขาจุ่มรักด้วยนะครับ คุกรักและจุ่มรักครับ ดูและชมเขาอย่างเข้าใจนะครับ ปิดทองเดิมๆเลยครับ ปิดทองดั้งเดิมครับ แต่ก็หลุดหายไปเยอะแล้วครับ มันติดเปลวทองเปลวมันก็ติดนะครับ ทองเปลวต้องเป็นทองเปลวแท้นะครับ ไม่ใช่เหมือนปัจจุบันนี้นะครับ ทองเปลวสมัยนี้มันทองเปลววิทยาศาสตร์ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ครับ พิมพ์ใหญ่ครับ องค์นี้เป็นพระเคยติดรางวัลนะครับ ติดรางวัลที่หนึ่งนะครับ ครับ เคยติดรางวัลครับ พระองค์นี้ครับ ติดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับ ที่ที่ศูนย์พระงามวงวานนะครับ ไม่ใช่สมาคมนะครับ ครับ ผู้จัดงานคือคุณอุบลหงโตครับ ประธานการจัดงานครับ ครับ ชุดเก่าครับ ดูและชมครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ใบประกาศนี้ลายเซ็นของอุบลหงโตนะครับ คุณอุบลหงโตนะครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจนะครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ปิดตาคุกรักครับ จุ่มรักด้วยนะครับ ปิดทองด้วยครับ ปิดทองเดิมๆครับ แต่ปิดทองมันทองมันติดของมันแห้งมันก็หลุดแล้วครับ ทองเปลวครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ครับ ยอดนิยมของหลวงพ่อแก้วนะครับ วัดเครือวัลย์ครับ มีสองเนื้อครับ สองสีแดงก็มีครับ อมสีช็อกโกแลตครับ นี่องค์นี้องค์นี้อมดำครับ ช็อกโกแลตอมดำครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ เห็นไหมครับ คราบเดิมๆครับ ทุกอย่างอย่าให้เขาสร้างสตอรี่ผิดนะครับ ดูครับ นี่ครับ เส้นนี้ครับ ข้อควรสังเกตอย่างยิ่งนะครับ จุดตรงนี้นะครับ ที่เห็นที่รอยรอยมือประสานปิดหน้านี่ครับ เนี่ยร่องตรงนี้ต้องมีนะครับ ดูอย่างชมอย่างเข้าใจนะครับ อย่าให้มาถึงตรงนี้แล้วหยุดนะครับ ไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นอย่างนี้ครับลักษณะอย่างนี้ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ นี่คือหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ครับ องค์นี้เคยติดรางวัลที่หนึ่งครับ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับ ของท่านผู้มีบารมีครับ มีใบประกาศด้วยนะครับ ครับ ประธานการจัดงานคือคุณอุบลหงโตครับ ครับ ไม่ใช่ชุดปัจจุบันนี้นะครับ ครับ ดูนะครับ ดูอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ชุดก่อนครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ดูครับ กล่องเขาครับ นี่ครับ กล่องเขาครับ ดูครับดูและชมครับกล่องเขานี่ครับติดที่หนึ่งครับ ครับ ครับตามเบอร์นี้แหละครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับเห็นไหมครับ เก่าไหมครับกล่องนี้ก็เก่านะครับ สามเกือบสามสิบปีแล้วครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ดูครับดูไปด้วยกันครับด้านหลังนะครับ ชมด้านหลังครับความเก่าต้องมีเป็นหลักเป็นเกณฑ์นะครับ พิมพ์พุทธลักษณะครับ ดูครับรักเก่าต้องดูให้ออกนะครับ รักเก่ารักใหม่ครับดูให้ดีๆครับ ถึงบางองค์สวยๆเนียนๆเกลี้ยงๆเก่าๆก็มีครับมันมีความเก่าในตัวครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังเข้าใจอย่างเข้าใจนะครับ องค์นี้เป็นหลังแบบครับมันมีหลังเบี้ยหลังแบบครับเดี๋ยวผมจะถ่ายหลังเบี้ยให้ดูทีหลังครับ ผมมีชิ้นตะกั่วได้นะครับ ชิ้นตะกั่วนะครับดูและชมครับฟังอย่างเข้าใจครับผมจะค่อยๆถ่ายทำให้ท่านดูครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับจุ่มรักเก่าครับ นี่ครับหลังแบบต้องเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ ครับดูและชมครับฟังอย่างเข้าใจและฟังชมอย่างเข้าใจครับ ชมไปด้วยกันครับศึกษาไปด้วยกันครับ ครับนี่ติดรางวัลที่หนึ่งเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ ครับ ครับอยู่ ศูนย์สรรพสินค้างามวงวานครับ ครับไม่ใช่สมาคมนะครับ ศูนย์เครื่องงามวงวานครับ คุณอุบลหงโตครับเป็นผู้จัดงานครับ เป็นประธานจัดงานครับดูอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจและ และสมาชิกของท่านนะครับเขาจัดงานครับมีงานประกวดปีสามแปดครับ ดูให้ชมครับ นี่ครับดูครับข้างล่างครับต้องหนานะครับองค์นี้หนาครับ ติดที่หนึ่งมาครับเพราะเป็นพระสวยและหนาครับ ส่วนหนาครับ ดูครับชมครับทิวข้างล่างนี่ต้องดูนะครับนี่รอยแม่พิมพ์ครับรอยบล็อกครับ จะเป็นบล็อกอะไรนั้นท่านลองไปหาข้อมูลเองนะครับ ครับพิมพ์ครับนี่ครับ ทิวเขาครับเขากดทิวครับนี่ครับ ดูได้นะครับนี่กดองค์พระลงในพิมพ์ครับอันนี้ขอบังคับพิมพ์ครับ นี่ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ไม่ใช่ยินเลี่ยน เงาเงานะครับ ทื่อๆตรงๆดิ่งๆไม่ใช่นะครับ ครับเป็นมวลสารผสมครับบ้านต่างๆครับ ที่ท่านได้นำมาใส่ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับชมให้ดีนะครับดูให้เข้าใจด้วยนะครับ ครับชมคลิปนี้แล้วต้องพิจารณาครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ครับทิวครับ ออกองค์พระครับดูให้ทั่วๆครับ ถ่ายทำให้ทั่วๆเลยครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับ ครับนี่ครับความหนาครับ แดงอมดำนะครับองค์นี้ครับ มันมีโซนแดงแดงสีช็อกโกแลตก็มีครับ พิมพ์กลางนะครับพิมพ์สีช็อกโกแลตครับผมได้ถ่ายทำลงไปแล้วครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับพุทธลักษณะท่านจำให้แม่นนะครับ ครับ นี่ครับ แขนสองข้างนี้ครับเขาจะไม่สูงเท่ากันนะครับ ครับขวามือท่านจะสูงกว่าเล็กน้อยครับอันนี้ต่ำกว่าเล็กน้อยครับแต่เส้นร่องกลางต้องมีด้วยนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับพิมพ์ทรงต้องให้ถูกต้องนะครับ ครับ อย่าไปฟังเขาเล่าจนเข้ามาครับ ปัจจุบันนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ ครับ ครับเพราะพระฝีมือมันมีหลากหลายฝีมือนะครับ อันนี้ครับ องค์นี้ติดที่หนึ่งครับ เมื่อปีสามแปด สองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับ ที่สวนประสินค้างามวงวานครับ ครับ ดูครับ ประธานการจัดงานก็คุณอุบลหงโตแล้วครับ ตามที่ผมดูตามใบประกาศนะครับ พิจารณาตามใบประกาศครับ ครับ ติดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ดูให้ดีนะครับ เขาเรียกว่าหลวงพ่อแก้วพิมพ์ใหญ่ครับ ปิดตาจุ่มรักคุกรักจุ่มรักครับ ดูและชมอย่างเข้าใจ ออกวันหน้าดำนะครับ องค์นี้ แต่ไม่ใช่ดำเสียเสียดำเมี่ยมเลยนะครับ ดำอมแดงครับ ข้างในครับ มันเนื้อคุกรักครับ จุ่มรักครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับ ดูครับ พิจารณาดีๆนะครับ พระนี่มันมีพระหลักฝีมือนะครับ ครับ เพราะพระมันแพงครับ องค์นี้ก็หลักแพงนะครับ เป็นหลักล้านนะครับ สวยๆอย่างนี้นะครับ ครับ นี่ครับ คุกรักครับ เห็นไหมครับเขาร่อนรักร่อน รักดำนะครับ ดูครับ โซนแดงโซนดำมีหมดครับ ดูให้ชมอย่างเข้าใจครับ ครับ มีหลังเบี้ยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ดูครับ ค่อยๆทำให้เรื่อยๆครับ ครับ อันนี้หลังแบบครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ แถบคิ้วข้างนี่ท่านต้องจำให้แม่นนะครับ ครับครับ จำให้แม่นนะครับ เป็นครับ นี่ครับ ขับคิ้วครับ นี่เป็นรูปองค์พระครับ ดูและชมครับ เส้นสำคัญตรงนี้ต้องแยกนะครับ นี่ครับ จุดนี้ครับ สูงต่ำข้างหนึ่งครับ ขวามือท่านซ้ายมือเรานะครับ สูงครับ ตรงนี้เล็กน้อยครับ ถ้าไม่สังเกตจริงๆจะไม่รู้ก็ดูก็เท่ากันนะครับ ท่านต้องดูเองด้วยครับ พิจารณาเองครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดใช่หรือไม่ ถ้าใช่เราก็มาเล่นตามกันครับ สะสมตามกันครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ครับ องค์นี้ครับ สวยมากครับ เดิมๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับ พระไม่ได้สึกก่อน ไม่ได้สึกหรอนะครับ ครับ จึงติดที่หนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับ ชมด้านหลังต่อยครั้งก็ได้ครับ ครับ ทำให้นะ ให้ท่านให้ดูให้สะใจครับ ดูให้เข้าใจด้วยตัวท่านเองนะครับ ใช้สติปัญญาในการพิจารณาครับ นี่ความเก่าครับ ความเก่าเขามีเป็นหลักเป็นเกณฑ์อยู่นะครับ ท่านดูได้อยู่นะครับ ลองเป็นมองดูแบบธรรมชาติดูที่ว่ามันเป็นอย่างไรครับ รูปเหมือนครับ ปิดตาหลังรูปเหมือนครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนี่ครับ ความเก่าครับ นี่ครับ ส่วนหนาครับ เขาหนานะครับ องค์นี้หนาครับ ได้หนาครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ ดูอย่างชม ภาพของผมนี่อยู่ในกล่องแล้วครับ ผมเก็บไว้ไม่มีใครมาดูของผมหรอกครับ เพราะเราจะเอาให้คนที่เราดูเป็นเท่านั้นหรอก หรือบางคนอยากจะศึกษาก็ยังพอได้นะครับ ปัจจุบันนี้เปิดอยู่ที่ตึกแดงสวนจตุจักรครับ ชั้นสอง บี บี สอง ครับ สอง บี ครับ หนึ่งหกสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ครับ อยากชมองค์จริงเชิญนะครับ อยากเป็นเจ้าของก็มาคุยกันนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ ผมสอนทำคลิปนี้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะครับ บุคคลใดมีอย่างนี้เอามาลงครับ ของท่านแท้แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ทุกท่านที่มีท่านไม่ได้ทำองค์เดียวครับ แต่มันจะแตกต่างกันไปเพื่อความความชัดครับ ครับ เนื้อหาสาระต่างๆ มันก็จะใกล้ใกล้เคียงกันมากครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ อย่างนี้ของใครแท้ครับ ครับ ดูครับ ไม่ใช่เช่าไปแล้วไปถามแพงๆไปถามเขานะ จิตใจหวั่นไหวครับ ดูครับ สตอรี่ต่างๆของแต่ละคนมันเยอะนะครับ วิชามารต่างๆนะครับ ท่านต้องพิจารณาอย่างมีสตินะครับ ก่อนจ่ายสตางค์ครับ ดูครับ สวยไหมครับ ใช่ไหมครับ คมไหมครับ นี่ครับ ผมทำอยู่ประมาณสิบกว่านาทีครับ องค์นี้ครับ เป็นพระที่ถูกใจผมมากเลยครับ ใครเบื่อท่านใดอยากจะชมองค์จริงก็เชิญนะครับ ครับ อยู่ที่ตึกแดงครับ สวนจตุจักรครับ ใกล้ๆกับสถานีบางซื่อเหรอครับ ใกล้ๆกันนะครับ ห่างกันเล็กน้อยครับ ดูได้ชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ องค์นี้ติดเมื่อรางวัลที่หนึ่งเมื่อปีสามแปดนะครับ ครับ ผมเก็บไว้อยู่ในกล่องครับ อยู่เดิมๆครับ ครับ มาชมครับ ชมและฟัง พิจารณาไปด้วยกันครับ สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดใช่หรือไม่ครับ นี่คือหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ครับ ยอดนิยมของพระปิดตาของหลวงพ่อแก้วนะครับ องค์นี้รุ่นนี้นะครับ ครับ ท่านก็ได้สร้างพระไว้หลากหลายครับ มีทั้งพิมพ์ปั้นพิมพ์อะไรเดี๋ยวผมค่อยๆทยอยให้ท่านชมครับ ค่อยๆทยอยลงมาให้ท่านชมครับ ข้อควรสังเกตนี้ครับ ผมให้ชัดนะครับ ท่านดูดีๆนะครับ พระนี่พระเลียนแบบครับ ใหม่ๆอยู่ก็มีครับ ท่านต้องเข้าใจได้นะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ลงรักปิดทองจุ่มละ คุกรักจุ่มรักครับ ปิดทองครับ เดิมๆครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ อยากจะชมองค์จริงมาเชิญนะครับ อยู่ชั้นสองครับ ห้องหนึ่งหกสี่ครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ ชั้นสอง บี ครับ ครับ ชมครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ อยากจะเป็นเจ้าของก็มาคุยกันนะครับ ครับ ไม่ต้องโทรมาถามราคาแล้วครับ มาคุยกันที่องค์จริงครับ ดูว่าแท้หรือไม่แท้ซะก่อนครับ ก่อนศึกษาเรียนรู้ก่อนเช่าซื้อครับ ครับ ชัดเจนนะครับ ผมพูดนะครับ ไม่กำกวงไม่ปิดบังครับ นี่ครับ ดูครับ ดูครับ ขอบทิวตรงนี้ต้องดูดีๆนะครับ เนี่ย เขามีข้อบังคับ มีการบังคับพิมพ์อยู่นะครับ นี่ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ ชมอย่างเข้าใจครับ พิจารณาด้วยครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ครับ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ครับ พิมพ์นิยมครับ พิมพ์ใหญ่ครับ ปิดตาพิมพ์ใหญ่ครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ อยากจะชมจริงๆเชิญนะครับ ที่จังชั่นตึกแดงครับ ครับ ตึกแดงสวนจตุจักรนะครับ ขึ้นมาดูเลยครับอยากจะเป็นเจ้าของก็เชิญนะครับ ครับ มาคุยกันครับ ครับคุยกันและทำความเข้าใจกันก่อนครับ ก่อนจะเช่าซื้อครับผมเปิดคลิปนี้เป็นสาธารณะครับ ใครอยากจะดูคลิปผมพิมพ์เลยครับเจี๊ยบอุดร FC จโรครับ ได้ดูครับไม่ต้องเป็นสมาชิกก็เปิดดูได้ครับ พิมพ์ให้ถูกต้องนะครับเจี๊ยบอุดร FC จโรครับ ครับ พิมพ์ถูกต้องแล้วเข้าไปดูครับผมเปิดเป็นสาธารณะครับเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านครับ ที่สนใจคลิปผมครับดูครับ ไม่ต้องเป็นสมาชิกหรอกครับผมไม่สร้างวาทกรรมต่างๆนะครับ ครับผมไม่สร้างครับผมจะเปิดใจที่สุดแหละครับเปิดใจกับทุกท่าน เลือชมอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ผมไม่ได้ไปว่าใครหรอกครับ ต่อว่าใครด่าใครครับ ผมเอาแต่ความจริงมาพูดครับนี่คือพระหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ครับ ปิดตายอดนิยมครับ นี่ครับ ดูครับองค์นี้ติดรางวัลที่หนึ่งนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับ เกือบสามสิบปีที่แล้วครับ ครับเกือบสามสิบปียี่สิบแปดปีกว่าแล้วครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ ชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับสวยไหมครับ ใช่ไหมครับชัดไหมครับสวยใช่ชัดกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยนะครับว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงครับ เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ